สวัสดีครับโฮปครับ ก็วันนี้ผมก็มีข่าวสองเรื่องจะมาบอกเพื่อนๆนะครับ ข่าวแรกนะครับ เพื่อนๆก็ได้รู้ไปแล้วนะครับว่าเพื่อนๆสามารถถ้าเพื่อนๆต้องการนะครับ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนเสื้อก้าวต่อไปได้นะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน สองห้าห้าแปด เป็นต้นไปนะครับ เพื่อนๆก็ติดต่อมาทางอีเมลที่ผมจะขึ้นนี้เลยนะครับ ก็ สนับสนุนกันได้นะครับผม แล้วก็ข่าวที่สองนะครับสำหรับเพื่อนๆคนที่ อยากมี personal trainer นะครับ ผมก็ จะเปิดเป็นแบบ ออนไลน์ personal train training นะครับ ก็ก็คือ ผมจะเป็นเทรนเนอร์ให้คุณนะครับ แต่ว่าผมแบบจะทำออนไลน์นะครับ ก็ ผมก็จะแบบทำตารางการเล่นให้คุณทำตารางการกินให้คุณ แล้วก็ คอย เช็คกับคุณอยู่ตลอดเวลานะครับ ว่าการพัฒนาของคุณเป็นยังไงนะครับ ก็ ผมก็จะทำตรงนี้ด้วยนะครับตั้ง ก็ผมก็จะเริ่มทำตั้งแต่วันที่ผมอัพวิดีโอนี้ลงนะครับ เพื่อนๆก็อีเมลมาตามอีเมลนี้ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจหรือว่าต้องการจะแบบถามคำถามอะไรก่อนนะครับ เพื่อนๆก็ส่งอีเมลมาได้ทางอีเมลนี้นะครับ ที่ผมตัดสินใจที่จะทำ personal training นะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมีแบบร่างกายที่แตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ย บางทีแบบผมมาตอบคำถาม ผมก็จะแบบผมไม่รู้จักคุณมากพอนะครับ ผมผมก็จะตอบแบบรวมๆไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าถ้า ถ้าเราแบบเป็น เป็นเหมือนแบบครูกับนักเรียนอย่างเงี้ย ผมก็จะแบบเรียนรู้เกี่ยวกับตัวคุณได้มากขึ้นนะครับ ผมก็จะช่วยคุณได้มากขึ้นนะก็คือง่ายๆนะครับ ผมจะแบบมีเวลาให้กับคุณมากขึ้นนะครับ เพื่อที่แบบจะแบบศึกษาตัวคุณแล้วก็แบบทำตารางการกินตารางการเล่นทุกอย่างให้แบบเหมาะสมกับตัวคุณที่สุดนะครับ เพื่อให้คุณแบบได้ผลเร็วและดีที่สุดนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มีข่าวแค่นี้แหละครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรเกี่ยวกับสองข่าวนี้นะครับ เพื่อนๆก็อีเมลมา ได้นะครับผม สุดท้ายนี้ผมก็แบบขอบคุณมากนะครับที่ติดตามคลิปผมนะครับ งั้นก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ